จำไว้ว่า เส้นทางของเราไม่ได้ทำให้พวกท่านทั้งหลาย จะละทิ้งโลกนี้ไป เราไม่เชื่อในโชคชะตาที่ไม่พึ่งพากรรม เราเชื่อในโชคชะตา ที่มนุษย์นั้นเป็นผู้สร้างขึ้นมา และเขาต้องรับผลการกระทำของตน พวกเราทำให้โลกที่เคารพเต็มไปด้วยความทุกข์ ทั้งโลกทรมานกับความเศร้าและเจ็บปวด แต่ว่าโลกนี้ไม่ใช่ที่สำหรับความเจ็บปวดทรมาน ที่นี่สามารถเป็นที่พักของสาวกพุทธะ แต่การจะทำแบบนั้น เราต้องปลุกความรู้ให้กับทุกคน และนั่นก็คือหน้าที่ของพวกท่านทั้งหลาย ความไม่รู้สร้างความเจ็บปวด โศกเศร้าและมายา ความโกรธ ความโลภ ความอวดดี ความถือดี ความริษยา คือผลพวงของความไม่รู้ มายาแสดงแต่เรื่องไม่ดี ล่อหลอกเรา แต่ชีวิตและความตายนั้นไม่ต่างกัน เป็นสิ่งเดียวกัน เราต้องล้างภาพมายาออก เมื่อใดก็ตามที่ภาพมายาหายไป พวกเราจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างเป็นปัจเจก โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งใด ศีล สมาธิ และปัญญา การใช้หนทางความดับทุกข์หรือมรรคแปดช่วยให้กำจัดภาพมายาไปได้ เราขอย้ำกับพวกท่านว่า ด้วยการรู้ชอบ ด้วยการคิดชอบ ด้วยการเจรจาชอบ ด้วยการปฏิบัติชอบ ด้วยการเลี้ยงชีพชอบ ด้วยการเพียรชอบ ด้วยการมีสติชอบ และด้วยการมีสมาธิชอบ คนที่นอนไม่หลับนั้น สำหรับเขา กลางคืนย่อมยาวนาน คนที่เหนื่อย สำหรับเขา จุดหมายย่อมอยู่ไกล คนที่ใช้ชีวิตอย่างมืดบอด และไม่เข้าใจความดีงาม ชีวิตของเขา จะมีแต่ความทุกข์ ความรู้ใดก็ตาม ไม่ว่า จะได้อ่านจากตำรา หรือถูกผู้มีปัญญาพร่ำสอนก็ตาม หรือแม้แต่สิ่งที่เราพูดให้ฟังก็ตาม จงอย่าเชื่ออะไรโดยง่าย จนกว่าจะทดสอบ ด้วยความรู้ ของตัวเองและปัญญาของตัวเองเสียก่อน
อานนท์ วันหน้าต่อไป แม้ผู้ใดจะสักการะบูชาเรา ด้วยเครื่องบูชามากมาย สูงค่าแค่ไหน ก็ไม่ชื่อว่าบูชาเราด้วยการบูชาอันยิ่ง อานนท์ ผู้ใดปฏิบัติตามธรรมอันชอบยิ่งนี้ ผู้นั้นจึงชื่อว่าได้สักการะบูชาเรา ด้วยการบูชาอันประเสริฐแล้ว อานนท์ เราจะปรินิพพานในคืนนี้แล้ว
พระพุทธองค์ อย่าได้ปรินิพพานที่เมืองเล็กๆอย่างกุสินารานี่เลย ขอพระพุทธองค์เสด็จไปปรินิพพานที่เมืองใหญ่ๆ อย่างเมืองสาวัตถี โกสัมพีหรือเมืองพาราณสีเถิด เมืองเหล่านั้นมีกษัตริย์มีพราหมณ์ และคหบดีมากมาย ล้วนแต่ศรัทธาในพระพุทธองค์ทั้งนั้น
อานนท์ อย่าได้ตำหนิว่าเมืองกุสินารานี้เป็นเมืองเล็ก ในอดีตกาลเมืองนี้เป็นราชธานีที่ยิ่งใหญ่มั่งคั่ง พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ ผู้คนมากมาย เต็มไปด้วยเสียงเพลงกล่อม ประโคมทั้งกลางวันกลางคืน อีกประการหนึ่งถ้าเราไปปรินิพพานที่เมืองอื่น สุภัททปริพาชก ซึ่งเป็นนักบวชลัทธิอื่น ก็จะไม่ได้พบเรา ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ประการสุดท้าย ถ้าเราไปปรินิพพานที่เมืองอื่น สงครามครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นเพราะเหตุแย่งสรีระธาตุของเรา แต่ในเมืองกุสินารานี้มีโทนพราหมณ์อยู่ จะได้ช่วยห้ามปรามระงับสงครามนั้น แล้วแจกสรีระธาตุของเราแก่กษัตริย์ที่มาจากเมืองต่างๆสงครามก็จะไม่เกิด นี่คือเหตุผลที่เราอดทนบากบั่น เดินทางมาจนถึงเมืองกุสินารานี้
เมื่อก่อนผู้เลื่อมใสในธรรมะของพระพุทธองค์ ต่างเดินทางมาจากทุกสารทิศ เพื่อเข้าเฝ้าฟังธรรมะและถามปัญหาข้อข้องใจมากมาย แต่นี้ไป ข้าพระพุทธองค์และคนเหล่านั้น จะไม่ได้พบเห็น ไม่ได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดพระพุทธองค์อีกแล้ว
อานนท์สถานที่อันเป็นเขตให้ระลึกถึงเรามีอยู่สี่แห่ง 1. อุทยานลุมพินี สถานที่ที่เราประสูติจากพระครรภ์ 2. พุทธคยาในแคว้นมคธ สถานที่ที่เราตรัสรู้ 3. ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สถานที่ที่เราแสดงปฐมเทศนา และสุดท้ายก็คือที่ที่เราปรินิพพาน ในสาลวโนทยาน เมืองกุสินารานี้เอง ผู้ใดเที่ยวจาริกไปยังสถานที่ทั้งสี่นี้ พึงเกิดความสลดใจ เกิดความศรัทธาเลื่อมใส และเดินตามรอยบาทแห่งเรา
พระพุทธองค์ ในพรหมจรรย์นี้มีสตรีเป็นอันมาก เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ในฐานะต่างๆเป็นมารดาเป็นพี่น้องเป็นเครือญาติ และเป็นผู้เลื่อมใส ในพระรัตนตรัย ภิกษุจะพึงปฏิบัติต่อสตรีอย่างไร
อานนท์ การที่ภิกษุจะไม่ดูไม่แลสตรีเพศเสียเลยนั่นแหละเป็นการดี
ถ้าจำเป็นต้องดูต้องเห็น แล้วจะปฏิบัติอย่างไร
อานนท์ ถ้าจำเป็นต้องดูต้องเห็นก็อย่าพูดด้วยอย่าสนทนาด้วยนั่นแหละเป็นการดี
ถ้าจำเป็นต้องสนทนาด้วย จะปฏิบัติอย่างไร
ถ้าจำเป็นต้องสนทนาด้วยก็จงมีสติ ควบคุมสติสำรวมอินทรีย์ กล่าววาจาให้เรียบร้อย อย่าให้ความกำหนัดยินดีหรือความหลงไหลครอบงำจิตได้ สิ่งงดงามวิจิตรในโลกนี้มิใช่กาม แต่ความกำหนัดที่เกิดขึ้นเพราะการดำริต่างหากเล่าเป็นกามของคน เมื่อละความพอใจได้แล้ว สิ่งงดงามวิจิตรก็มีอยู่อย่างนั้น แต่ทำให้เป็นพิษอะไรไม่ได้อีกต่อไป
เมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้ว ควรปฏิบัติกับพระบรมศพของพระพุทธองค์อย่างไรดี
จงปฏิบัติเช่นเดียวกับพระศพของพระเจ้าจักรพรรดิ คือ พันด้วยผ้าขาวซับด้วยสำลี500ชั้น แล้วนำร่างของเราใส่ในหีบที่มีน้ำมันหอม ตั้งบนเชิงตะกอนที่ทำจากไม้จันหอม เมื่อจุดเพลิงมอดไหม้แล้ว จงนำเถ้ากระดูก บรรจุในสถูป ตั้งไว้ที่ทางสี่แพร่ง เพื่อให้เหล่ามหาชน เดินทางมาสักการะโดยสะดวกตลอดกาลนาน ภิกษุทั้งหลาย ตราบใดที่เธอทั้งหลายยังพร้อมเพรียงประชุมกันอยู่เนืองนิด เคารพในสิกขาบทบัญญัติ ยำเกรงภิกษุผู้อาวุโสผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ไม่ทำตนให้ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งตัณหา พอใจในการอยู่อาศัยเสนาสนะป่า ปรารถนาให้เพื่อนพรหมจารีมาสู่สำนัก และอยู่เป็นสุข ตราบใดที่เธอทั้งหลายไม่หมกมุ่นกับการงานมากเกินไป ไม่พอใจด้วยการคุยฟุ้งซ่าน ไม่ชอบใจในการนอนมากเกินควร ไม่ยินดีในการคลุกคลีด้วยหมู่คณะ ไม่เป็นผู้ปรารถนาลามก ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งความปรารถนาชั่ว ไม่คบมิตรเลว ไม่หยุดความเพียรพยายามเพื่อบรรลุคุณธรรมขั้นสูงขึ้นไปแล้ว ตราบนั้น เธอทั้งหลายจะไม่มีความเสื่อมเลย มีแต่ความเจริญอย่างเดียว ภิกษุทั้งหลาย เราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลาย ย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตน และประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อม ด้วยความไม่ประมาทเถิด